ดาวอังคารของชาวพฤษภนะคะ โคจรย้ายภพเรือนตั้งแต่วันที่ สิบเก้า นะคะ ในรอบนี้จะอยู่ในภพเรือนสหัชชะยาวนานข้ามปีไปนะคะสำหรับภพเรือนนี้จะเกี่ยวข้องกับเรื่องใดนะคะ แล้วก็เรื่องไหนจะเกิดขึ้นกับชาวพฤษภในสามเรื่องที่จะแปรปรวนเนื่องจากดาวโคจรผิดปกติ ท่านใดที่ลัคนาราศีพฤษภรับฟังได้เลย รวมทั้งผู้ที่เกิดในช่วง สิบห้า พฤษภาคมถึง สิบสี่ มิถุนายนก็รับฟังได้ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะสำหรับดาวอังคารของชาวพฤษภนะคะ เกี่ยวข้องกับเรื่องปัตตานินะคะ ก็คือเรื่องคู่ครองลูกค้าหุ้นส่วนนะคะ เรื่องของคู่กรณีต่างๆได้นะ รวมไปถึงคำว่าวินาศนะ ก็คือเรื่องทางไกลต่างประเทศหรือแม้แต่สิ่งที่คาดไม่ถึงนะคะ จะเข้าสู่ภพเรือนเพื่อนสังคมนะ ในช่วง สิบเก้า ตุลาคมไปนะคะสำหรับในข้อแรกนะคะ ดาวอังคารที่โคจรย้ายจะมีกำลังเป็นนิดก็คือกำลังที่ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะ ก็จะส่งผลกับชาวพฤษภนะคะอาจต้องระมัดระวังในเชิงการเข้าสังคมนะ เพราะว่าในเชิงเรื่องของดาวไปอยู่ในเรือนเพื่อนเรือนสังคมเรือนพี่น้องนะ ก็บ่งบอกว่าบางทีอยู่ในสภาวะที่ไว้ใจใครมากไม่ได้นะ ยิ่งโดยเฉพาะใครที่ทำงานในเชิงการแข่งขันสูงนะคะ มีเรื่องศัตรูคู่แข่ง หรือหากมีเรื่องของคู่กรณีก็อาจจะเป็นช่วงยืดเยื้อนะคะ ระมัดระวังการถูกเอารัดเอาเปรียบนะ หรือว่าคนในสังคมบางกลุ่มก็ไม่ค่อยสนับสนุนเท่าไหร่ บางทีมันเป็นเรื่องของอุปสรรคทางการงานการค้า คู่แข่งเกิดขึ้นนะ หรืออะไรที่เป็นเชิงคนสนับสนุนก็มีส่วนหนึ่งในขณะเดียวกันนะ คนที่ไม่ชอบเราหรือว่าคอยขัดแข้งขัดขา มันก็อาจจะมีได้ในช่วงนี้นะคะ สำหรับดวงดาวนี้นะคะ อยู่โคจรยาวนานดังนั้นก็ส่งผลในความยืดเยื้อเช่นเรื่องงานกลุ่มงานทีมนะคะ ก็เกิดการเปลี่ยนแปลงเพื่อนร่วมงานต่างๆนะ หรือว่าการทำงานในเชิงประสานงานกับคนอื่นๆ ก็เกิดอุปสรรคขึ้นนะ เช่นความเปลี่ยนแปลงต่างๆ หรือว่าอาจทำงานยากขึ้นก็ได้นะ เนื่องด้วยความที่ดาวอังคารเขาเกิดโคจรผิดปกติในช่วงเวลานี้นะคะ ก็อาจจะหมายถึงการปรับตัวเยอะนะ การต้องอดทนมากขึ้น หรือการทำงานที่เป็นกลุ่มเป็นทีมเป็นหมู่คณะ มันก็ต้องค่อยเป็นค่อยไปนะคะเป็นช่วงเวลานะคะ สิบเก้า ตุลาคมไประมัดระวังเรื่องของข้อตกลง บางทีไปทำงานร่วมหุ้นลงทุนนะคะ จะรับงานต่างๆ ดูเรื่องผลกำไรให้ดีนะ หรือว่าส่วนแบ่งนะ รวมไปถึงอะไรที่เป็นเชิงข้อสัญญาอยู่ในสภาวะที่ถูกเอารัดเอาเปรียบ หรือได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยได้ง่ายนะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าเรารอบคอบประมาณไหนนะคะสำหรับข้อที่สองนะคะ เป็นความหมายในเชิงพี่น้องนะ ด้วยช่วงนี้นะคะ ดาวเสาร์ของชาวพฤษภนะคะอยู่ในภพเรือนกรรมะก็คือเรื่องของการเป็นเสาหลักครอบครัวนะ เรื่องของการเกี่ยวข้องกับพี่น้องนะ ช่วงนี้ก็อาจจะเป็นช่วงที่พี่น้องญาติมาพึ่งพาก็ได้นะ โดยดาวอังคารก็อยู่ในเรื่องเพื่อนเรื่องสังคมเรื่องของลูกพี่ลูกน้องเครือญาติต่างๆนะ ก็เกี่ยวสัมพันธ์กันในเชิงนี้ได้ ดังนั้นก็เป็นห่วงเวลาที่บางทีเรามีเหตุให้ต้องไปช่วยเหลือเกื้อกูลคนใกล้ตัวนะคะ หรือมีเหตุไปช่วยเหลือนะมีคนมาขอหยิบยืมเงินนะคะหรือว่าขอความช่วยเหลือไปแก้ปัญหาเกี่ยวข้องกับเรื่องพี่น้องนะเครือญาติได้ในอีกนัยยะหนึ่งนะคะก็คือการเปลี่ยนแปลงสังคมนะเช่นบางท่านก็จะเป็นช่วงเวลาที่เดินทางก็ได้นะคะหรือมีเหตุนะเปลี่ยนสังคมเปลี่ยนแวดวงเปลี่ยนเพื่อนร่วมงานหรือเดินทางนะทำให้ช่วงนี้นะคะก็อยู่ห่างจากคนที่คุ้นเคยนะไปพบปะกลุ่มสังคมใหม่ๆนะคะหรือว่ามีการปรับตัวค่อนข้างมากนะในการเข้าหมู่เพื่อนสังคมใหม่ๆได้นะเป็นความหมายในเชิงนี้ได้เหมือนกันนะคะ เป็นช่วงเวลานะคะที่อาจจะมีโปรเจกต์นะหรือว่าวางแผนในการเดินทางนะเนื่องจากเป็นทั้งวินาศก็คือเดินทางไกลนะคะและสหัชชะก็คือเดินทางระยะใกล้นะก็อาจมีเหตุเดินทางบ่อยขึ้นนะคะหรือว่า บางช่วงนะก็มีลักษณะเที่ยวไปเที่ยวมาเพื่อแก้ไขปัญหาเพื่อภารกิจต่างๆสำหรับดาวอังคารนะคะเป็นดาวเรื่องเรี่ยวแรงเรื่องกำลังความขยันขันแข็งด้วยนะเมื่อเขาแปรปรวนนะคะก็ส่งผลส่วนหนึ่งกับชาวพฤษภนะเรื่อง เรี่ยวแรงกำลังนะคะบางวันก็ขยันดีนะบางวันก็รู้สึกเหนื่อยง่ายนะคะเบื่อ หรือเกิดอาการหมดไฟคิดไม่ออกนะกับสิ่งเดิมๆที่ทำอยู่นะก็ส่งผลให้อาจจะต้องหาแรงบันดาลใจใหม่ๆนะคะการเดินทางในช่วงนี้บางทีก็ส่งผลดีให้เราพบเห็นมุมมองใหม่ๆเปลี่ยนบรรยากาศนะกลับมาเป็นตัวช่วยในเชิงเรื่องของไอเดียความคิดนะคะ สำหรับดาวพฤหัสนะคะที่โคจรทับลัคนาชาวพฤษภนะก็จะมีการโคจรผิดปกติร่วมด้วยกับดาวอังคารนะในช่วงประมาณท้ายๆปีนะคะส่วนหนึ่งก็คือเรื่องทางสุขภาพก็ระมัดระวังโรคเก่าโรคเดิมนะคะอะไรแปลกๆเกิดขึ้นนะไม่ว่าจะเป็นอาการหรือว่าเป็นความรู้สึกว่าเราคิดอ่านช้าลงได้เนื่องจากดาวพฤหัสนะคะเป็นตัวแทนเรื่องสติปัญญาการเรียนรู้นะเรื่องของอะไรที่เป็นเชิงใช้ความคิดไอเดียบางทีมันใช้เวลานึกคิดนานขึ้นนะคะหรือ สมาธิจดจ่อไม่ค่อยดีนะส่งผลให้เราจะต้องอดทนมากขึ้นกับกิจกรรมประเภทการเรียนนะคะหรือว่าหากจะไปสอบแข่งขันเราก็ต้องเพิ่มความเพียรพยายามมากขึ้นนะคะเป็นช่วงที่ทั้งดาวพฤหัสและดาวอังคารส่งผลในเชิงทั้งเรื่องกำลังแล้วก็เรื่องไอเดียความคิดนะช่วงนี้ ให้เวลากับตนเองในเชิงการพักผ่อนได้นะหรือว่าหากจะทำงานถือว่าต้องความอดทนสูงขึ้นหรือว่าเน้นไปในเชิงปฏิบัติอะไรที่เป็นตัวหนังสือเป็นข้อมูลเยอะๆมากๆระมัดระวังผิดพลาดหรือเราเองจะรู้สึกเบื่อกับงานการประเภทนี้นะคะ สำหรับข้อสุดท้ายนะคะดาวอังคารเกี่ยวข้องกับเรื่องปัตตานินะคะก็คือเรื่องเพศตรงข้ามนะคะเรื่องคู่ครองนะดังนั้นโดยรวมก็คือหมายถึงการคบหาความรักความสัมพันธ์นั่นเองนะคะเป็นช่วงเวลาที่ใครคบหาช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงอึมครึมได้หรือว่ามีลักษณะยืดเยื้อมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับความสัมพันธ์อันเนื่องมาจาก ภาระหน้าที่การงานนะคะหรือว่าเดินทางก็ได้ส่งผลให้บางช่วงก็อยู่ห่างไกลกันชั่วขณะหนึ่งนะคะเป็นช่วงที่เรื่องคู่ครองนะใครที่ มีปัญหาสุขภาพเกี่ยวเนื่องมาจากเรื่องคู่ครองนะคะ ก็ดูแลสุขภาพกันให้มากขึ้นนอกจากนี้นะคะ ระมัดระวังเรื่องเพศตรงข้ามช่วงนี้ใครคบหากันก็จะมีลักษณะเปลืองเป็นพิเศษได้เนื่องจากดาวอังคารก็เป็นเจ้าเรือนวินาศนะคะก็คือความรั่วไหลนะเงินทองรายจ่ายหรืออะไรที่คาดไม่ถึงนะบางทีมันมาจากรายจ่ายในเชิงคนที่เราคบหานะคะช่วงที่บางท่านนะคะก่อเกิดการคบหาแบบซ่อนเร้นนะได้เนื่องจากคำว่าวินาศก็คือเบื้องหลังเป็นความลับนะคะไม่เปิดเผยหรือเป็นความไม่ชัดเจนก็ได้นะก็คือช่วงตุลาข้ามไปถึงมกราคมนะความรักของบางท่านก็จะตกอยู่ในสภาวะแบบนี้อันเนื่องมาจากอาจจะดูใจศึกษากันอยู่นะหรือว่ามีเหตุเดินทางนะมีเรื่องของการมีระยะทางในการคบหาหรือบางอย่างช่วงนี้มันยังคลุมเครือไม่ชัดเจนในเชิงความสัมพันธ์ก็เป็นได้นะคะ สำหรับชาวพฤษภนะคะในช่วงปลายปีหกเจ็ดต่อหกแปดเป็นช่วงที่ดาวโคจรผิดปกติทั้งดาวพฤหัสและดาวอังคารนะคะรวมถึงดาวเสาร์ก็จะเริ่มกลับมาโคจรเดินหน้าในภพเรือนการงานถือว่าเรื่องงานการนะคะจะมีทิศทางดีขึ้นเรียกว่าสวนกระแสชาวบ้านเนื่องจากดาวเสาร์นะคะกลับมาโคจรเดินหน้าในช่วงต้นเดือนธันวาคมอย่างไรก็ตามนะมันก็จะเป็นช่วงที่เรื่องแวดล้อมนะอย่างที่บอกเรื่องสังคมบ้างเรื่องทีมนะคะ เรื่องอุปสรรคการปรับตัวความล่าช้ารอคอยนะหรือบางอย่างที่หวังไว้บางทีก็ต้องรอคอยนิดนึงนะเนื่องจากองค์ประกอบของดาวนะคะการงานดีแต่เรื่องราวโดยรอบก็ผันผวนแปรปรวนไปนะคะสำหรับในปีหน้านะคะปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะจะเป็นปีที่มีดาวใหญ่เปลี่ยนภพเรือนนะคะก็คือดาวพฤหัสนะคะ ดาวเสาร์และดาวราหูนะโดยจะเกิดการเปลี่ยนแปลงกันในช่วงประมาณกลางปีหกแปดนะคะสำหรับดาวพฤหัสนะคะจะโคจรเข้าสู่ภพเรือนการเงินนะคะดาวราหูจะเข้าสู่ภพเรือนการงานนะแล้วก็มีกำลังเป็นเกษตราธิบดีนะคะและดาวเสาร์ก็เข้าสู่ภพลาภะดังนั้นถือว่า เป็นจังหวะที่ชาวพฤษภนะคะก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงเด่นชัดมากขึ้นส่งผลดีกับดาวการงานนะคะก็คือดาวราหูนะจะมีความเป็นเกษตราธิบดีนะคะบ่งบอกถึงจุดเสถียรทางการงานนะคะจับจุดบางอย่างได้นะหรือมีรายได้รายรับที่เสถียรมั่นคงมากขึ้นเป็นปีที่โดดเด่นกับเรื่องทางอสังหาริมทรัพย์นะคะเลือกสวนไร่นาการเกษตรพื้นดินนะหรืออะไรที่เป็นเชิงความก้าวหน้าเนื่องจากดาวเสาร์นะคะจะเข้าสู่ภพเรือนลาภะ เป็นระยะเวลานานถึงสองปีครึ่งนะเรียกว่าส่งผลดีในอีกส่วนหนึ่งด้วยนะคะแต่ก่อนจะถึงจุดที่ดวงดาวมีการขยับย้ายไปสู่จุดต่างๆนั้นนะคะก็ต้องผ่านช่วงเวลาที่ดาวโคจรวิปริตผันผวนนะโดยเฉพาะในช่วงต้นปีหกแปดนะคะก็จะมีการโคจรของดาวที่ผิดปกติเพิ่มขึ้นให้เป็นข้อมูลไว้สำหรับชาวพฤษภนะคะพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ